มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กลายเป็นเรื่องร้อนในวงการบันเทิงขึ้นมาทันทีนะคะ เมื่อทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ไปออกรายการใหม่ของสามสาวก้อยนัตตี้ดรีมและได้ทวงสัญญากับก้อยอรัชพรที่เคยบอกว่าจะพาไปกินซอยจุ ทำเอาแฟนคลับหลายคนอดลุ้นไม่ได้ว่าจะมีโมเมนต์จิ้นๆเกิดขึ้นหรือเปล่า แต่ละนักแสดงหนุ่มมาเซอร์อย่างเฟย พัดน้องชายคนสนิทของท็อปทศพล ออกมาเคลื่อนไหวทันที โดยได้แชร์ข่าวนี้พร้อมข้อความบอกว่า ไปต่อท้ายคิว มีพี่ผมต่อคิวมาก่อน ขณะที่จ๋ายไททศมิตรเข้ามาเสริมทัพด้วยการคอมเมนต์ว่า อย่าเรียกว่าต่อคิวหมอนั่นเขาจ่อเลย ซึ่งเฟยได้ตอบกลับไปอีกครั้งว่าหัวแถว งานนี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับคู่จิ้นท็อปก้อย ที่เคยลุ้นกันอยู่แล้วยิ่งได้ใจไปเต็มๆนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆของหนุ่มท็อปออกมาช่วยชงแบบออกหน้าออกตา แถมยังเชียร์กันสุดพลังจนแทบไม่มีพื้นที่ว่างให้เรือลำอื่นๆเลยค่ะ โดยเฉพาะหลังจากก่อนหน้านี้หนุ่มท็อปเคยออกรายการเขินจัด จนต้องยกให้ก้อยเป็นสาวในสเปคมาแล้ว ต้องจับตาดูว่างานนี้หนุ่มท็อปจะปล่อยให้เพื่อนๆชงอย่างเดียว หรือจะรุกหน้าสัมพันธ์กับสาวก้อยอย่างที่แฟนๆเชียร์กันหรือไม่ คงต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ